แนะนำ3มือถือในราคาไม่เกิน 15,000 บาท ส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราก็มาแนะนำมือถืออีกเช่นเคยนะผมนะ ซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะเป็นมือถือที่เป็นในฝั่งของมือถือแบรนด์จีนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 รุ่นเนาะโอเคเรามาเริ่มรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะผมนะรุ่นแรกนะครับผมนะเป็น OPPO Reno 12 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะผมนะหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียด 1080p คูณ 2412 พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วน 20:9 ส่วนกระจกนะผมนะตัวนี้เป็น Corning Gorilla Glass 7i นั่นเองนะครับแล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอนะผมนะเป็น AMOLED 1,000 ล้านสีนะครับ refresh rate 120 Hz นะครับรองรับ HDR10 Plus ด้วยนะผมความสว่างนะผมนะก็ 1,200 นะครับส่วนระบบปฏิบัติการนะผมนะเป็น Android 14 ครอบด้วย ColorOS เวอร์ชัน14.1 นั่นเอง ส่วน CPU นะผมนะเป็น MediaTek Dimensity 7300 นะฮะขนาดอยู่ที่ 4 นาโนเมตร การ์ดจอเป็น Mali G615 MC2 ส่วน Storage นะครับมี 256 GB 512 GB นะฮะเป็น UFS 3.1 แล้วก็มี RAM 8 RAM 12 GB นะผมส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับตัวนี้ 50 ล้านนะครับ f-stop อยู่ที่ 1.8 แล้วก็มีกล้องเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียด 8 ล้าน f-stop อยู่ที่ 2.2 แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 ส่วนตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ Full HD 60 frame rate นั่นเองนะครับมีกันสั่น OIS ด้วย ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ 32 ล้านนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.0 ความละเอียดวิดีโอก็ 4K 30 กับ Full HD 30 frame rate นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็ค 2.5 มิลด้วยนะผมแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.4 มี NFC ด้วยนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผมนะโอเคนะผมนะสำหรับเรื่องราคานะครับตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB ที่ 14,699 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็อันดับที่2นะผมนะเป็น vivo x80 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียด 1080p คูณ 2400 พิกเซลนะครับแล้วก็อัตราส่วน 20:9 ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED refresh rate ตัวนี้ 120 Hz นะครับแล้วก็รองรับ HDR ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,500 nits ส่วนระบบ OS นะผมนะเป็น Android 14 ครอบด้วย FunTouch OS 14 นั่นเองนะครับแล้วก็ CPU นะผมนะเป็น MediaTek Dimensity 9000 นั่นเองนะผมนะสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali G710 MC10 แล้วก็ตัว Storage นะครับมี 128 GB 256 GB และ 512 GB นั่นเองนะครับเป็น UFS 3.1 ส่วน RAM นะผมนะมี RAM 8 แล้วก็ RAM 12 GB นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะครับตัวนี้ 50 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 1.8 แล้วก็มีกล้อง telephoto ความละเอียด 12 ล้านนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.0 ระยะอยู่ที่ 2x optical zoom นั่นเองนะครับส่วนเลนส์ ultra wide อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนะงานวิดีโออยู่ที่ 4K 60 frame rate แล้วก็ Full HD 60 frame rate นะครับส่วนกล้องหน้านะครับตัวนี้ 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.5 ความละเอียดวิดีโออยู่ที่ 1080p 30 frame rate แล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับมี NFC ด้วยนะครับผมพอร์ตก็เป็น USB Type C เนาะแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้อยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะผมนะตัว RAM 12 Storage 256 GB อยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะผมนะเป็น Poco F6 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้หน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับความละเอียด 1220 คูณ 2712 พิกเซลนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราส่วน 20:9 นะครับกระจก Corning Gorilla Glass Victus นั่นเองนะครับชนิดหน้าจอเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ Color นะครับตัวนี้อยู่ที่ 68 ล้าน4กันเลยทีเดียวนะครับ Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะผมความสว่างสูงสุดของเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 2,400 nits กันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วก็ระบบ OS นะผมนะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเองนะครับส่วน CPU นะผมนะตัวนี้เป็น Snapdragon 8s Generation ที่ 3 นั่นเองนะครับขนาดอยู่ที่ 4 นาโนเมตรเนาะตัวนี้แล้วก็การ์ดจอเป็น Adreno 735 ส่วนเรื่อง Storage นะครับมี 256 GB 512 GB เป็น UFS 4.0 ด้วยนะครับสุดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ RAM มี RAM 8 RAM 12 ส่วนกล้องหลังนะครับตัวนี้ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.6 กันเลยทีเดียวเชียว <laughs> แล้วก็เลนส์ ultra wide อยู่ที่ 8 ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอตัวนี้ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะ ส่วนกล้องหน้านะครับตัวนี้ 20 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 เนาะแล้วก็ตัวนี้นะผมนะรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full HD แค่ 60 frame rate เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลด้วยนะบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 มี NFC ด้วยนะครับแล้วก็พอชาร์จนะผมนะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นั่นเองนะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไปอยู่ที่ 90 วัตต์กันเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งชาร์จจาก 2% ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 35 นาทีนั่นเองนะครับที่เขาเคลมไว้เนาะแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัว RAM 12 GB Storage 512 GB อยู่ที่ 14,990 บาทนั่นเองนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการจัดอันดับ 3 มือถือนะผมนะในราคาไม่เกิน 15,000 บาทนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม